สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบว่าฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์เลยนะคะ การสร้างดวงอาทิตย์จำลองบนโลกเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ฟังดูน่าทึ่งจริง
เพื่อเป็นแหล่งพลังงานสะอาดที่แบบไม่มีวันหมดเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันกันค่ะ อ้างอิงจากสารคดีบทสรุป แล้วก็คำถามที่น่าสนใจจากออนไลน์ด้วย มาดูกันว่าศักยภาพมันเป็นยังไง แล้วก็ความท้าทายมีอะไรบ้าง
ๆ ครับผม ก่อนอื่นเลยนะ ผมว่าต้องขีดเส้นให้ชัดๆก่อนเลยระหว่างคำสองคำคือฟิวชันที่เรากำลังจะคุยกัน
ค่ะ
กับฟิชชันที่ใช้ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แบบที่เราคุ้นเคยกัน
อ๋อ มันต่างกันเหรอคะ
ต่างกันคนละขั้วเลยครับฟิวชันเนี่ยคือการรวมอะตอมเบาๆ อย่างไอโซโทปของไฮโดรเจน ให้เป็นธาตุหนักขึ้น เหมือนที่เกิดในดวงอาทิตย์เลย
อ๋อ รวมกันเหมือนดวงอาทิตย์
ใช่ครับ ส่วนฟิชชันคือการแยกอะตอมหนักออกจากกัน หลักการความปลอดภัย กากเชื้อเพลิงนี่แทบจะตรงกันข้ามกันเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นหลักการของฟิวชั่นจริง ๆ ที่ว่าเหมือนดวงอาทิตย์เนี่ยมันทำงานยังไงคะ
หัวใจหลักๆ เลยนะ คือเราเอาไอโซโทปของไฮโดรเจนมา 2 ตัว
ค่ะสองตัว
ครับดิวทีเรียมกับทริเทียม
ดิวทีเรียมทริเทียม
ครับ เอามาเจอกันในสภาวะที่แบบร้อนจัดๆ แล้วก็ความดันสูงมากๆ อุณหภูมินี่ประมาณ 150 ล้านองศาเซลเซียส
โห150 ล้านองศา
ครับ ร้อนกว่าแกนกลางดวงอาทิตย์อีกนะ จนมันแบบชนะแรงผลักกันแล้วก็หลอมรวมกันกลายเป็นฮีเลียม
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยพลังงานออกมามหาศาลเลย ตามสมการ E เท่ากับ mc square ที่เรารู้จักกันดี พลังงานส่วนใหญ่นี้จะมากับนิวตรอนความเร็วสูง
ฟังดูก็เหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าเชื้อเพลิงสองตัวนี้ดิวทีเรียมทริเทียมเนี่ย หาจากไหนล่ะคะ
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ คือดิวทีเรียมเนี่ยมีเยอะแยะเลยในน้ำทะเล
ในน้ำทะเล
ใช่ครับ สกัดเอามาได้ไม่ยากเลย ส่วนทริเทียม อันนี้หายากในธรรมชาติหน่อย แล้วก็เป็นกัมมันตรังสีด้วย แต่ว่า
เอาแล้วจะหาจากไหนคะ
เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เองเลย ในเตาปฏิกรณ์ฟิวชันนั่นแหละ
สร้างเอง ยังไงคะ
ครับ คือเราออกแบบให้มีส่วนที่เรียกว่า blanket นะครับ เหมือนผ้าห่มพิเศษ หุ้มรอบๆแกนกลางเอาไว้ ในนั้นจะมีธาตุลิเธียมอยู่
ลิเธียมที่อยู่ในแบตมือถือเหรอคะ
ครับลิเธียมแบบนั้นแหละ พอนิวตรอนพลังงานสูงจากปฏิกิริยาฟิวชันมันพุ่งออกมาชนลิเธียมใน blanket เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะสร้างทริเทียมขึ้นมาใหม่ เท่ากับว่าเตามันผลิตเชื้อเพลิงให้ตัวเองได้ส่วนหนึ่งเลย
โอ้โห ล้ำมากเลยค่ะ ผลิตเชื้อเพลิงเองได้ด้วย แล้วการสร้างความร้อน 150 ล้านองศาที่ว่าเนี่ย มันยากขนาดไหนคะ เราจะควบคุมมันยังไงไม่ให้เตามันละลายไปหมด
โอ้โห อันนี้คือความท้าทายสุดๆ ทางวิศวกรรมเลยครับ วิธีหลักๆ ที่นิยมกันตอนนี้คือ การกักเก็บด้วยสนามแม่เหล็ก magnetic confinement
สนามแม่เหล็ก
ครับ ใช้สนามแม่เหล็กที่แรงมากๆเลย สร้างเหมือนเป็นขวดหรือกรงที่มองไม่เห็นขึ้นมา กักพลาสมาเอาไว้
พลาสมา
ไฟฟ้า เราก็ใช้สนามแม่เหล็กเนี่ย กักมันไว้ไม่ให้มันลอยไปโดนผนังเตา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ซึ่งก็นำมาสู่โครงการยักษ์ใหญ่อย่าง ITER ที่ฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ITER นี่คือโครงการความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกโครงการหนึ่งเลยนะ
ใหญ่ขนาดนั้นเลย
ครับ มีทั้งสหรัฐ รัสเซีย จีน สหภาพยุโรป ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินเดีย คือรวมพลังกันสร้างเตาปฏิกรณ์ทดลองแบบโทคาแมก
โทคาแมก
ครับ เป็นรูปทรงโดนัทขนาดยักษ์เลย หนัก 23,000 ตัน โอ้โห ชิ้นส่วนนี่มาจากทั่วโลกเลยครับ มันเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่ของมนุษยชาติเลยนะ
ค่ะ สะท้อนว่าเรื่องพลังงานนี้สำคัญจริง
ใช่ครับ ขนาดประเทศที่อาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันในเรื่องอื่น ก็ยังมาร่วมมือกันในเรื่องนี้ได้
ๆ แล้วในโทคาแมกเนี่ยค่ะ สภาวะมันสุดขั้วยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับ พลาสมาข้างใน 150 ล้านองศาเซลเซียส ร้อนกว่าแกนดวงอาทิตย์ 10 เท่า
ค่ะ
แต่ว่าแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดที่ใช้สร้างสนามแม่เหล็กเนี่ย ซึ่งอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรเองนะ
ค่ะ
กลับต้องเย็นจัด เย็นเกือบถึงศูนย์สัมบูรณ์เลย คือลบ 273 องศาเซลเซียส
โห ร้อนสุดขั้วกับเย็นสุดขั้วอยู่ใกล้กันนิดเดียว
ใช่ครับ การควบคุมสองสภาวะนี้ให้อยู่ด้วยกันได้เนี่ยซับซ้อนมาก ๆ แต่ต้องย้ำนะครับว่า ITER เนี่ยเป็นแค่เครื่องทดลองทางวิทยาศาสตร์
อ๋อ ไม่ใช่โรงไฟฟ้า
ครับ ไม่ใช่โรงไฟฟ้าต้นแบบ เป้าหมายคือพิสูจน์ว่าหลักการฟิสิกส์กับเทคโนโลยีเนี่ยมันทำได้จริงในสเกลใหญ่
นอกจากโทคาแมกแล้วมีแนวทางอื่นอีกไหมคะ
ๆ มีครับ มีอีกดีไซน์ที่น่าสนใจคือ Stellarator อย่างโครงการ Wendelstein 7X ในเยอรมนี
Stellarator ชื่อแปลกจังค่ะ
ครับ รูปทรงมันจะซับซ้อนบิดเบี้ยวกว่าโทคาแมกเยอะเลย แต่ข้อดีทางทฤษฎีคือ มันอาจจะควบคุมพลาสมาได้นิ่งกว่าเสถียรกว่าในระยะยาว เพราะตัวสนามแม่เหล็กมันออกแบบมาให้กักพลาสมาได้เอง ไม่ต้องอาศัยการเหนี่ยวนำกระแสไฟฟ้าในตัวพลาสมาเหมือนโทคาแมก
อ๋อ มีข้อดีต่างกันไป
ครับ แล้วก็มี JET ที่อังกฤษ อันนั้นเป็นโทคาแมกรุ่นเก่าเลย เป็นผู้บุกเบิกให้ข้อมูลสำคัญเยอะมากกับ ITER
ฟังดูมีความพยายามหลายทางมากเลยนะคะ แล้วอะไรคือเหตุผลหลักๆ ที่ทำให้ทั่วโลกต้องทุ่มเทกับเรื่องฟิวชั่นขนาดนี้คะ
คือข้อดีมันเยอะมากจริง ๆ ครับ อย่างแรกเลยชัดเจนที่สุดคือ พลังงานสะอาด
สะอาดเลย
ครับ ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เลย 2 คือเป็นพลังงานฐาน base load คือผลิตไฟได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เหมือนลมหรือแดดที่มามาหยุดหยุด
อันนี้สำคัญนะคะสำหรับความมั่นคง
ใช่ครับ 3 คือความปลอดภัย อันนี้สำคัญมาก คือโดยธรรมชาติของมันเนี่ย ถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมา ปฏิกิริยามันจะหยุดเองทันที พลาสมาจะเย็นลง
อ๋อ ไม่เหมือนฟิชชันที่อาจจะหลอมละลายได้
ถูกต้องครับ ไม่มีทางเกิดเหตุการณ์แบบนั้นกับฟิวชัน 4 คือ กากกัมมันตรังสีมีน้อยกว่าฟิชชันเยอะมาก แล้วก็สลายตัวเร็วกว่ามากๆด้วย แค่หลักสิบหลักร้อยปี เทียบกับเป็นหมื่นเป็นแสนปีของฟิชชัน
จัดการง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ
ครับ แล้วก็สุดท้ายคือ ประสิทธิภาพเชื้อเพลิงสูงมากๆมากๆ เขาเปรียบเทียบว่าดิวเทเรียมจากน้ำในอ่างอาบน้ำบวกกับลิเธียมจากแบตโน้ตบุ๊กเนี่ย อาจจะให้พลังงานเท่ากับถ่านหิน 40 ตันเลยนะ
โห มหาศาลเลย
ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่ความเป็นอิสระทางพลังงานด้วย ลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงจากที่อื่น
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ อะไรคืออุปสรรคใหญ่ ๆ ที่เรายังต้องเจอคะ
แน่นอนครับ ทางมันไม่ได้ง่ายเลย อุปสรรคก็ใหญ่หลวง อย่างแรกคือ ความซับซ้อนทางวิศวกรรมสุดๆ การหาวัสดุที่ทนทั้งร้อนจัด เย็นจัด แล้วก็ทนการโดนนิวตรอน พลังงานสูงยิงใส่ตลอดเวลาได้นานๆ เนี่ย ยากมาก
ค่ะ แค่นึกภาพตามก็ยากแล้ว
ครับ 2 คือ ต้นทุน มหาศาลจริง ๆ แค่ ITER โครงการเดียวก็หลายหมื่นล้านยูโรแล้ว
แพงมาก
ครับ 3 คือ เวลา คือมันใช้เวลาพัฒนานานมาก มีคำติดตลกเลยนะว่า ฟิวชั่นอยู่ห่างไปอีก 30 ปีเสมอ
<laughs> ได้ยินบ่อยค่ะ
ครับ แม้ว่าช่วงหลังๆ เนี่ยจะมีเอกชน มีสตาร์ทอัพเข้ามาแข่งกันเยอะขึ้น ทำให้มันอาจจะเร็วขึ้นบ้างก็ตาม 4 ก็คือการยอมรับของสังคม และก็เรื่องกฎระเบียบต่างๆ ต้องให้ความรู้เยอะๆ ว่ามันต่างจากฟิกชันยังไง เรื่องความปลอดภัย
ค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้าย
สุดท้ายคือคนครับ เราต้องสร้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางอีกเยอะมาก ทั้งคนสร้าง คนควบคุม คนดูแลในอนาคต
สรุปก็คือฟิวชั่นเนี่ยเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับอนาคตพลังงานเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ยาวิเศษที่จะมาแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศได้พรุ่งนี้มะรืนนี้
ถูกต้องครับ มันเป็นการลงทุนเพื่ออนาคตจริง ๆ ระยะยาวมากๆ มีศักยภาพเปลี่ยนโลกได้เลย แต่ระหว่างทางนี้เราก็ยังต้องพึ่งพา แล้วก็เร่งพัฒนาพลังงานสะอาดรูปแบบอื่น ๆ ที่เรามีอยู่แล้วให้เต็มที่ควบคู่กันไปด้วย
ซึ่งก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในเมื่อเราเห็นทั้งศักยภาพที่มันโอ้โห ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่ก็ต้องใช้ทั้งเวลา ทั้งทรัพยากรอีกมหาศาลเนี่ย สังคมเราควรจะสร้างสมดุลยังไงดีระหว่างการลงทุนเพื่ออนาคตของฟิวชันกับการเร่งใช้เทคโนโลยีพลังงานสะอาดอื่น ๆ ที่มันพร้อมใช้แล้วในตอนนี้ เพื่อให้เรารับมือกับความท้าทายด้านพลังงาน และก็สิ่งแวดล้อมให้ดีที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ค่ะ